นี่คือครูแม็กและนี่คือนักเรียนทั้งสามคนที่มีความเห็นต่าง ครูแม็กได้ทำการสอนในรายวิชาพลเมืองคุณภาพหัวข้อ
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรซึ่งให้เดินตามทางสายกลางประกอบด้วยสามห่วงและสองเงื่อนไข
เศรษฐกิจพอเพียง ในขณะที่ครูแม็กสอนอยู่นั้น
ของเรา ใช้ยี่สิบเอ่อมียี่สิบใช้สิบเหลือสิบนี่คือความพอประมาณ
นักเรียนทั้งสามคน ต่างก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่อง ที่คุณครูแม็กสอนเพราะคิดว่า
เมื่อมีความพอประมาณแล้วมีเหตุผล
คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้น
มีเหตุผลอะไรที่เรา
ทำไม่ได้จริง หลังเลิกเรียน นักเรียนทั้งสามเดินไปที่หลังโรงเรียนและพูดคุยกันในเรื่องที่ครูแม็กสอนไปเมื่อเช้า นักเรียนทั้งสามต่างก็เชื่อว่ามันทำไม่ได้จริง ครูพีทที่กำลังดูแลแปลงเกษตรที่หลังโรงเรียนได้ยินที่นักเรียนทั้งสามคนพูดกัน ครูพีทจึงเรียกนักเรียนทั้งสามคนมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ครูพีทอธิบายทุกขั้นตอน นี่คือเล้าไก่ นี่คือฟาร์มเห็ด จนนักเรียนทั้งสามเข้าใจเป็นอย่างดี เช้าของอีกวัน
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่เราเรียนไปเมื่อครู่เนี่ยเป็นปรัชญาของใคร
ครูแม็กได้สอนในเรื่องเดิมคือเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งต่อจากเมื่อวานนี้
พอจะรู้ไหม ใคร
นักเรียนทั้งสามหลังจากที่ได้เรียนรู้กับครูพีท
พอจะทราบ ต่อไปครับมีใครอีกไหม
ก็ตั้งใจเรียนและตอบคำถามได้ทุกข้อแบบไม่มีข้อสงสัยอีกเลย
เลี้ยงไก่ เลี้ยงกบ